สวัสดีครับเจอเจอกับผมอีกเช่นเคยนะฮะธงชัยเบนซินเล็ก ที่ท่านผู้ชมกำลังชมในคลิปอยู่คือทีมงานกำลังไหว้เจ้าที่นะฮะ ส่วนวันนี้คลิปนี้นะครับทีมบินพารามอเตอร์ชมรมคนมักบินรวมตัวกันที่จังหวัดมหาสารคามครับผม สำหรับภารกิจในวันนี้นะฮะนำทีมโดยแมทริกยูฮู ตามด้วยเต้สายลุย เสียเอกน้องบัวน้อยฟิชซิ่ง นนท์ขอนแก่น ธงชัยเบนซินเล็ก แล้วก็น้องทีมน้องบัวน้อยฮะทำหน้าที่ service นะฮะในวันนี้ โอเคครับผมจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศนักบินเตรียมพร้อมก่อนลงสนามกันฮะ
โอ้ไม่
ทีมงานกาฬสินธุ์พร้อมสำใดครับมื้อนี้
เพิ่งสนามก็รู้ครับพร้อมมาพร้อม
เตี๋ย
มันสุดยอดยิ่งนัก
สุดยอดยิ่งนัก
สุดยอด สุดยอดนักแหล่
เพื่อน
โฟเอสสร้างสรรค์เด้งดีมีคุณภาพอีกแหละ
เดินทางมาไกลวันนี้ครับ เดินทางมาไกลวันนี้ครับสำหรับงานนี่
เกือบ
กี่กี่ไมล์
ประมาณคันไปกลับกับสองร้อยกว่าอยู่ เออ
ป่า
สองร้อยกว่า
จากหน้าคู่กันมา
ไปเขาวงมากาฬสินธุ์มันก็สองร้อยหนึ่งแล้ว เกือบสามร้อยจ้ะ
ปาด
เอาคนจ้างมาสามหมื่นสิคุ้มกันบ่
เอาสามหมื่นดิผมมาสองพันหา
คนบ่คนบ่ได้ยินเลยครับอาจารย์
ทีมขอนแก่นครับผมทีมขอนแก่น
เอาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เสียก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เสียก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ทางนี้เฮ็ดหยังน้อยทาง
โอ้ดูฮันเน็ตครับผมความ เช็คความพร้อมครับ เตรียมบิน
เตรียมบิน
เมียนครับเตรียมบินเตรียมบินเจอกันนั่นฟ้า กรุงเทพเหรอ
กรุงเทพกกทม
กทม อ่า
กลางทงมหาสารคาม เอา
เจอกันที่ก
สู้ๆทีมงานโฮ
บินบินบิน
บรรยากาศ
มาแล้วบัดนี้
มาแล้ววันนี้ <laughs> พร้อมแล้ว ออกสื่อได้
ออกสื่อได้
สนามครับ สนามที่ทีมงานเราจะทำการ take off ในวันนี้ เป็น สนามกีฬาครับสนามฟุตบอล หญ้านี่ย่างงาม อย่างสวย โอ้สุดยอดเลย กว้างขนาด สนามกว้างดี โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าทีมงานเราจะ ทำการ take off ง่ายหรือยากเพียงใด
เสียนนท์ นั่น แม่นผมผมขายไปอันนี้ผมบินเครื่องเสียอีกเลยมัน
ขณะนี้ทีมงานกำลังเตรียมความพร้อมนะครับ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ครับผม
แม่นบ่
เติมน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่
น้ำมันคนบ่ทันเติม
น้ำมันคนเติมได้ก็ดี
ยังน้อยแปดลิตรเลยไปเลย
วันนี้เสียเต้พร้อมแค่ไหนครับผม
เต็มร้อยครับเต็มร้อย
กับแฟนเก่าแฟนเก่ามัน
ใช่มาขึ้นแฟนเก่าหน่อยมัน
แฟนเก่า
ใช่
แฟนเก่า ความพร้อมของทีมงานเขา คนมักบิน
อีกน้อยเดียวกับเบิร์ดเลย
ติดไง ติดไงมันเจอกัน
หลายผด อ่ะนี่ได้อยู่
ยังไงหนุ่ม
บรรยากาศ
นั่นเซนนเซนนเอาไป
เดี๋ยวบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผสมไว้แล้วสามสิบซีซี
มีเจ็ดลิตรหรอ
เออมีไม่ผมเหลืออยู่นะผมเหลือสัก สี่ลิตร
น้อยเดียว
ผมซื้อมาหกลิตร
ก็จะยอดขึ้นมาเลย
ยอดขึ้นมาหลาย
พี่เมทริก โอ้เปลี่ยนแบตไหมวะครับก้อนจักแบตพี่เที่ยวนี่ สามพันสองตัวนี้
พันสามบ่
พันสาม พันนั่นติ สามพันสองโอ้ของแท้เลยตัวนี้
จะว่ากันหน่อย
ปุ้ม ครับผมเพิ่งกดดันเนาะ หน้าตาผมกดดันมากๆเลยพี่เที่ยวหน้าเรียหน้าดำเนี่ยเป็นรู้สึกว่าความดันขึ้นนะ ความดันขึ้นนะ พวกหนาเลย ทุกคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
มามาประชุมวางแผนกันจะบินแบบไหนกันมา
บีบบีบบีบ
บีบสถานการณ์ก่อนเออ
บีบบีบ
ไม่เสร็จบินแล้ว มันมันต้องได้มันต้องได้มองเห็นภาพเนาะ อ่า
ต่อตัวไหมครับ
ก็นั่นแหละถึงว่าได้คุยพวกเราว่าจะเอากันยังไง
เขาต่อกันที่ไหนครับว่าเขาที่กันเหมือนกันนำกันหา
ถ้าต่อตัวก็ได้คุยกันไว้ล่วงหน้าเนี่ย
ต่อก็ต่อไปเรื่อยแล้วต่อไป
ก็เล่นให้เขาดูแต่ถ้าว่าเราเราจะไปเราจะไปดูไอ้วัดวัดไหม ถ้าไปดูวัดก็
ไปก่อน
พอดี
แต่คนอยู่ต่ำนี่ อันตรายแน่เพราะว่าสิ่งกีดขวางหลายอยู่
ก็บ่ต้องลงต่ำ
ก็ต้องก็ต้องดูดูความปลอดภัยของเองไว้เป็นที่ตั้ง
ก็บอกกันคุยกันเนาะ
ทีนี้ อันนี้อันนี้เป็น เออนี่มาจากการ
เท่า
มันคือขี้เมาคือลูกพี่มันบักคือแท้
เขาคือ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคครับท่านผู้ชมครับรวมพลังพร้อมบินแล้วครับผม โอเคครับไปชมบรรยากาศการ take off กันเลยครับผม เปิดตัวท่านแรกร่มแรกนะฮะเสี่ยเอกน้องน้อยฟิชชิ่งครับผมทำการ take off ต่อด้วยท่านที่สองร่มที่สองนะฮะธงชัยเบนซินเล็กครับผม บินเดอะแมทริกครับผม ต่อด้วยเต้สายลุยนะฮะจากทีมร่มบินกาฬสินธุ์
เย้
ปิดท้ายด้วยนนท์ขอนแก่นฮะ
<laughs> ชานนท์คนโก้ ขึ้นอย่างสวยงาม
โอเคครับผมหลังจากที่ทีมงานทำการ take off นะฮะขึ้นบินทั้งห้าร่มเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็หลังจากนั้นเราก็จะบินเดินทางไประยะทางประมาณสามกิโลเมตร โอเคครับหลังจากที่เราบินเดินทางมานะฮะก็ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนะฮะ ด้านล่างจะเป็นสนามที่เราจะทำการ landing นะครับผม โอเคครับหลังจากที่วนอยู่ประมาณ สองสาม รอบนะฮะก็ได้เวลาทำการ landing นะฮะลงจอด ก็เบื้องต้นนะก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการ landing แล้วนะฮะต่อมาก็จะเป็น เต้สายลุยครับผม ลมสุดท้ายนะฮะท่านสุดท้ายนะที่จะทำการ landing นะพี่แมจิกครับผม
สามสิบห้านาทีนะครับคู่ชิง ขอบคุณมากนะครับสำหรับนัก ร่มบินสมัครเล่นนะครับของจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับ ที่มาให้ความบันเทิงกับตำรวจ
โอ้เสียบตา
โอเคครับก็หลังจากที่เราบินเดินทางมาประมาณสามกิโลเนาะ
สามกิโลสามกิโล
ก็ ประมาณสามกิโล
ใช่สามสี่กิโล
ครับก็มาลงที่สนามกีฬา กีฬานี่นี่
นี่นี่
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขต
เกียรติมหาสารคาม
มหาสารคาม
ครับ
ครับผม โอเคครับลุล่วงไปด้วยดี ก็ landing
ปลอดภัยทุกร่ม
ปลอดภัยทุกร่มครับผม
ครับ
แต่เลยเวลานิดๆครับเลยเวลานิดๆพี่แมทริกครับมาแล้วพี่แมทริก เลยเวลาเพิ่นครับ เลยเวลาเพิ่น
คนเดียวไปไปป้าผู้เดียวไปหาสนามพอเห็น
จักเท
เตะมาจะพามาเนาะ
โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ยูฮู สุดยอด
เซนนจักขึ้นได้ผมคุณโจ
กัปตันทีมได้สัมผัสมือนะครับท่านรองบูกับท่านผู้กอง พงนะครับอ่า สัมผัสมือกันเรียบร้อย คุยเจรจากันรู้จักกันเรียบร้อย
เยี่ยม ปิดคลิปครับผม
สุดยอด
ต่อรองมาแล้วซ้ายขวา